สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นส้มตำรอบดึกนะครับ ก็ อ่าของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ชื่อร้านส้มตำน้อยส้มตำนะครับ เป็นส้มตำที่ดั้งเดิมมาก มีมายาวนานมากกว่า สามสิบ ปีนะครับ ได้รับรางวัลด้วยนะครับ นี่นะครับป้ายรางวัลการันตี รางวัลชนะรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับ ณที่ ห้างสรรพสินค้าสีสวนพลาซ่านะครับ ตอนนี้ห้างนี้ก็ หยุดไปแล้วนะครับ ก็มีขนมจีนด้วยนะครับ ปรับปรุงใหม่นะครับ มีต้นไม้ปลูกด้วยเมื่อก่อนไม่มีนะครับ อ่าแม่ค้าก็สวยด้วยนะครับ พี่น้อยนะครับ อ่าไม่ใช่พี่บัวคามพี่น้อยอยู่ข้างในนะครับ พี่น้อยอยู่ด้านหลังนะครับ <laughs> ครับ สวัสดีครับ แล้วก็ พี่บัวคามสวัสดีครับ ก็ขายมาดั้งเดิมแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัย มันดาเล่เนาะ <laughs> แล้วก็ตอนนี้ก็ปรับปรุงร้านแล้วก็มีอ่าต้นไม้เยอะแยะมากมาย แล้วก็ลูกค้าขายตั้งแต่เมื่อก่อนขายตอนหลังเที่ยงนะครับ แต่ตอนถึงตีห้าแต่ตอนนี้ก็ขายทั้งวันนะครับ แล้วก็บริเวณรอบๆก็ เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นอ่า Night Illusion นะครับ แล้วก็มีต้นมะขามอยู่ตรงนี้ ก็เลยชื่อว่าต้น อ่าใต้ต้นมะขามเนาะ สีอยู่ตรงข้ามกับตลาดสมเพชรสมเพชรนะครับเยื้องๆกับตลาดสมเพชรด้านนู้นนะครับ แล้วก็ นะครับ ก็เป็นอ่าคูเมืองนะครับ รอบๆคูเมืองนะครับ แล้วก็มีลูกค้านะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ หลายหลากหลาย นะครับ เมื่อก่อนก็จะขายดีมากเรียงคิวแทบจะไม่ทันเลยนะครับ นะครับโดยสถานการณ์โควิดก็ อาจจะเงียบไปบ้างนะครับ นี่นะครับร้านก็ดูดีแล้วก็สะอาดขึ้นนะครับ ต้นมะขามต้นนี้ถูกฟันไปแล้วนะครับ หายไปแล้วนะครับ อ่าแล้วก็ เมื่อก่อนตรงนี้ก็จะขายอ่าไก่ย่างห้าดาวเนาะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านส้มตำเหมือนกันแต่ตอนกลางวันนะครับ แล้วก็จะมีอ่า ทุเรียนขายเยอะมากนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นตรอกซอกซอยนะครับ เข้าไปด้านในนะครับ เป็นซอยเล็กมากนะครับ เข้าได้แต่มอเตอร์ไซค์เท่านั้นนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งกลิ่นอายของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มุมเล็กๆของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็แต่ว่าก็เป็นร้านประจำของโอ๊ตนะครับ ตรงไปก็จะเป็นถนนประตูท่าแพนะครับ ประตูท่าแพแล้วก็ข่วงประตูท่าแพ อ่า ด้านหน้าถ้าเลี้ยวเลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นอ่าตลาด กาดหลวงหรือว่าตลาดวโรรสตลาดต้นลำไยนะครับ ขายผ้านะครับ อ่าราวกับว่ายกพาหุรัตมาอยู่เชียงใหม่เลยนะครับ แล้วก็เยาวราช <laughs> มีร้านทองเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยววันหลังโอจะพาไปชม นะครับ อ่ากาดหลวงของเชียงใหม่เนาะ ตอนนี้ก็ ปรับเปลี่ยนนะครับจากของมากกว่า ขายของฝากของที่ระลึกแล้วนะครับแล้วก็จะมีเป็นตลาดดอกไม้ด้วยนะครับกลางคืน อ่าเยื้องไปตรงนู้นก็จะเป็นตลาดสมเพชรนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะมีร้านขายก๋วยเตี๋ยว นะครับแล้วก็ร้านขายอาหารตามสั่ง ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับ จะมีร้านหลายเยอะมากนะครับแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวแล้วก็ทั้งคนไทยและต่างประเทศนะครับเยอะมากนะครับแต่ตอนนี้ก็ เงียบเหงาลงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โอ๊ตด้วยนะครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity Good night.